ถึงเนี่ยน่าจะบ้านหลังนี้แหละจะเรียกน้องก็น่าเกลียดคุณพี่ครับสวัสดีครับคุณพี่ละคนล้างรถครับ
ครับ
อันนี้บ้านพี่ทอมมี่ป่ะครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับอยู่ข้างในครับ
อ๋องั้นรบกวน
ไปตามให้หน่อยได้ไหม
ไปตามให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้บอกใครมาหาครับเนี่ย
อ่าตลกเป็ดตลกไก่มาหา
<laughs> ไปตามพี่ทอมมี่ให้หน่อย
ได้ อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมไป
นะ
แล้ว
ตามให้นะฮะ
แล้วแล้วเดี๋ยวกลับมาล้างต่อใช่ไหม
ได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมทำหน้าที่ของผมต่อครับ
อ่า อ่าไม่เป็นไร
อ๋อโอเคโอเค
ล้าง
ไปตามให้หน่อยไปตามให้หน่อยไปยกกันมา
ไวครับไวครับไวครับไวไว หนูเป็นดาราตลกมีเวลาไม่มากไม่มาก ให้
เฮ้ย ไปรอแขกข้างใน เอาล่ะคุณผู้ชมครับที่พี่มองวันนี้นะครับเชิญพบเลยครับคุณทอมมี
เย้
่
เดี๋ยวนะครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย เอา เอาเออแล้วคือ
ทำไม
ไปเอาเสื้อผ้าพี่ตรงนี้มาใส่ทำไม
ก็
นี่คุณคุณคุณพี่ครับคุณพี่ล้างรถอยู่เมื่อกี้เอาเสื้อผ้าพี่ตรงนี้มาใส่ทำไมครับผม
เหตุ อันอันนั้นอาชีพเสริมครับอันนี้อาชีพหลักครับ
เดี๋ยวคุณเอาเสื้อผ้าเจ้านายมาใส่เนี่ยคุณจะโดนไล่ออกนะ
อ๋อผมแล้วแหละครับผมผมคุณทอมครับผมคุณทอมครับ
อันนี้หยอกหยอกคุณ
สวัสดี
สวัสดีครับหยอก
ผู้ชม
ครับ
หยอกพี่
โอเคพี่ทอมมี่นั่ง
อ่ะ
อ่าแนะนำก่อนนะครับอันนี้คือแขกรับเชิญเราคุณทอมมี่ในช่วงนี้พี่มองคือตั้งใจมาคุยจริงๆเพราะว่าวันหนึ่งคนหนึ่งที่เคยทำหลายๆอย่างแต่ว่ามันเป็นธุรกิจเงินหมุนอะเงินหมุนอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะหมุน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 แล้วก็วันหนึ่งจะมาเจอทางรอดที่เห็นเป็นบ้านแบบนี้เห็นอะไรแบบนี้ก็เลยมาขอความรู้หน่อยผมตามต่อจากที่อาอาต๋อยสัมภาษณ์พี่ก็เลยบอกเอ้ยพี่อยากคุยต่อ
ครับ
พี่ไอตอนที่มันต้องทำเยอะๆนะพี่ทำอะไรบ้างอาชีพก่อนนะเนี่ย
ก็
อาชีพก่อนอาชีพเลยตั้งแต่พอเรียนจบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันนี่แหละจะมีอาชีพของตัวเองละอาชีพแรกอะไรพี่
โอ้โห อาชีพแรกนี่ทำน้ำผลไม้บรรจุขวดขายเลยครับเพราะ
ผลไม้
ใช่เพราะมันใช้ทุนน้อย
เดี๋ยวจบอะไรอะพี่จบอะไร
ผมจบที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับคณะมนุษยศาสตร์
ครับ
อ๋อ
แต่อยากค้าขาย
อืม
เดี๋ยวเอาแค่มนุษย์แต่ศาสตร์ไม่ต้องมาตอนนี้แน่นๆก็ได้
ไง เออ
มัน
นะ
นะครับ
เป็นคณะของเขา
อ๋อเป็นแค่มนุษย์ศาสตร์อ๋อ
ใช่ครับก็แค่มนุษยศาสตร์เฉย
อ่ะ
<laughs> เต็มหน้าเลย
ๆนะฮะ เออ
อ่ะอาชีพแรกคือ
อาชีพแรกทำน้ำผลไม้บรรจุขวดขายครับ
อ่า
แล้วก็ทำตู้ซักผ้าหยอดเหรียญปีสี่สี่สี่ห้าเนี่ยตู้
ตู้เสื้อผ้าหยอดเหรียญ
ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ
อ๋อตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ
อ๋ออ๋ออ๋อที่แบบ
เมื่อก่อนมันไม่มีนะเมื่อก่อนมันไม่มีแบบแบบปัจจุบันนี้นะ
แต่ก่อนมันเป็นตู้ฝาบนแล้วมีที่ช่องหยอด
ใช่
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
เหรียญข้าง
ใช่
ที่ผมทำยุคแรกๆเลยครับ
ๆเออ เออ
แล้วก็ทำป้ายจราจรก่อสร้างพวกที่แบบอยุธยากี่กิโลชัยนาทกี่กิโลที่มันสะท้อนแสงกลางคืนนะครับ
เอาเหรอ อ๋อนั่นอันนั้นคือเราต้องมีบริษัททำต่างหากอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยมันก็ดูดีดีแล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้นวะพี่
ก็จริงๆเนี่ยมันเป็นตามสภาพของการทำธุรกิจครับเมื่อเราทำธุรกิจดีขึ้นเราก็มีทุนมากขึ้นพอมี
ครับ
อืม
ทุนมากขึ้นเราก็ทำธุรกิจที่ใหญ่ขึ้น
อืม
อ๋อ
พอธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นเงินไม่พอทำไง คุณโก๊ะ
ก็ต้องไปยืมเขาหรือ
ก็ต้องไปกู้นั่นแหละ ถูกไหมครับ
อ่า
อ่า
ก็แบงก์ก็เห็นเราเป็นลูกค้าชั้นดีนะก็ให้เครดิตเรื่อยๆนะฮะ
อ่า ให้เรื่อยๆเอ้
เออเออ
ก็เลยโอ้โหทำธุรกิจใหม่
ย
สี่ ปีนะ แล้วก็เก็บเงิน สิบ ล้านได้ กู้เงินอีก สิบ ล้านทำซูเปอร์มาร์เก็ต
เดี๋ยวนะ
ทำธุรกิจมีเงินอยู่สิบล้าน
ใช่ครับ
ไปต้องการที่จะทำธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นไปกู้เงินไปสิบล้านเป็นยี่สิบ
ใช่ ใช
เป็นยี่สิบไปเปิด
่ ซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่เลย
ไอ้ย่า
นะฮะ
อ๋อคือเราไปเป็นลูกน้อง
ไม่ เป็นเจ้าของเลยครับใช่
อ๋อเป็นเจ้าของเราเองเลยเหรอ
จะบ้าหรือไงมึงมีเงินยี่สิบล้านพี่ไปนั่งรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะอย่างเงี้ยเหรอเขาเป็นเจ้าของ
เขายังล้างรถได้เลยตอนเปิดรายการเราก็เลยถาม
เออ โอเค ยังไงต่อ
ก็ทำซูเปอร์มาร์เก็ตครับ ก็คิดว่าถ้าเกิดเรามีทุนน้อยๆอ่ะ เราสต็อกของน้อยๆก็ขายได้น้อยไง เราก็ต้องสต็อกเยอะๆ
อ๋
อืม
ถูกไหม
อเออเออเออ
พอ เงินที่สต็อกมันน้อยเราก็ต้องกู้นะครับ เราก็หาทุน คือผมไม่เชื่อหรอกว่าใครที่จะรวยทางลัดไม่มีครับ มีแต่ทำธุรกิจ ก็เลยคิดว่าอยากทำธุรกิจให้มันโตขึ้นโตขึ้น
ใช่
เหมือนเหมือนกับทุกคนคิดนั่นแหละ
อ่ะ แน่นอน
คือมันต้องโตขึ้นอ่ะเพื่อให้มัน
นะครับ
คนเราอายุมากขึ้นก็ต้องทำธุรกิจที่ใหญ่ขึ้น
มีกำไรมากขึ้นอ่ะ
ใช่ พอทำซูเปอร์มาร์เก็ตเสร็จนะครับ ก็ยังมาทำพวกช็อปขนมปังตามห้างนะครับ
อ๋อทำเพิ่มอีก
ใช่
เปิดเปิดช็อปหมายความว่าเราเปิดแล้วปุ๊บเอาเอาขนมปังเข้ามาขายเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีทำโรงงานเสื้อผ้าอีกนะครับโรงงานเสื้อผ้านี่รับทำเสื้อรุ่นเสื้อกิจกรรมนะครับเสื้อ
โอ้โห
เออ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 
ร้านค้าเสื้อบริษัท
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออเออ
ต่างๆนะครับ
เป็นแบบปั๊มแบบเป็นร้อยตัวพันตัวเหมือนเหมือนกันเงี้ยนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสนุกเว้ยเดี๋ยวทำทำซุปเปอร์มาร์เก็ตทำขนมปัง
เออ อ่า
ทำโรงงานเสื้ออีกทำอะไรอีกพี่
โรงงานเสื้อผ้า ที่จังหวัดพะเยาครับ ทำโรงงานเสื้อผ้าขายดีมากครับ ก็เลยไปเปิดที่จังหวัดเชียงรายอีก
ขายดี
บอกเปิดเชียงรายด้วยโอ้
ทำไมต้องไป
ใช่
โห
เปิดเชียงรายด้วย
เชียงรายเป็นเมืองที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็โอ้โหเราขายดีขึ้นนะครับ
อ่า
อืมอืม
ก็อยากขยาย เมื่อก่อนไม่รู้จักออนไลน์ไง
เออ
เวลาเราจะไปขยายธุรกิจก็ต้องไปเปิดร้านอีกที่นึง
เราก็ต้องไป ใช่
เออทำไงอ่ะมันเปิดคนละที่เลยอ่ะ
เพื่อจะให้คนรู้จักแถวนั้นซื้อไง
อื
เออเออ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ
ม
การทำค้าขายเนี่ย มันก็ต้องไปเปิดร้านดักไว้
ใช่
แต่เวลาเปิดร้านคืออะไร ต้องหาทำเล
ต้องใช้เงินนะ
เออ
ต้องใช้เงิน
เออ
นะครับก็ไม่เป็นไร
เออ
เวลานักธุรกิจทั่วไปนะครับ เวลาหมุนเงินเก่งอะแบงค์เขาก็เชื่อถือคอย
เอาอันนู้นเข้ามานี่มาโปะอันนี้เอาอันนี้เข้าอันนั้นไปโปะโปะอันนั้น
ใช่
แล้วคุณหมุนเงินเก่งไหมเพราะเพื่อนผมได้ข่าวบอกว่าคุณอะหมุนเงินเก่งมาก
โอ้โห ใช่ครับ คือเขาบอกผมเลยเป็นเศรษฐีเงินหมุน
เศรษฐีเงินหมุน
ใช่ หมุนอย่างเดียวนะ ไอ้จะหยิบมาซื้ออะไรที่แบบลำบากมากๆ
โอ้โห โอ้สิ้นเดือนทำไงวะเนี่ย
คือก็หมุนธุรกิจหนึ่ง ไปใส่ธุรกิจหนึ่ง
อ่า แต่หนูนี่เป็นแชมป์เงินหมุนนะ
เป็นยังไงครับ
โอ้โห
ก็คือถ้าปั่นออกเงี้ยแป๊ะออกหัว
เออไม่ใช่ครับ
โอ้โห
ก้อยเงี้ย
ผมอันนั้นเรียกว่าปั่นแปะปั่นแปะคนละอัน
<laughs>
ต่อครับตัดอันนี้ออก
<laughs> คือตัดออกทิ้ง
ตัดออกอากาศด้วย
โอเค
จะบ้าได้ไง
นึกว่าตัดพิธีกร
ไป
ว้าย พี่ทอมมี่ไม่ดีนะ
<laughs>
แล้วไงพี่พอไปเชียงรายก็หมุนหมุนเงินขึ้นมาอีก
ครับ ก็หมุนเงินครับ ตอนนี้โอ้โหธุรกิจเดือนหนึ่งก็หมุนหมุนหลักเจ็ดหลักแปดหลักนะครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะพี่
ก็จริง
มันก็ดูดีแล้วนะ
เออ
ๆใช่ครับ แต่ผมจะบอกอย่างนี้ครับ
โต
เวลาขายของกับคนรู้จักนะ คนรู้จักนี่มันจะน้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะอะไร เพราะมีคู่แข่งไง แล้วผมก็เอ๊ะสงสัยว่าทำไมล่ะ มันมีบางคนนะ ไม่ต้องขยายธุรกิจเยอะๆนะแต่ยอดขายเขาดีมากๆ
อืม
อืม
ก็ไปเจอความรู้เรื่องการทำการตลาดออนไลน์
อืมอืมอืม
อ๋อเหรอ
นะครับ การทำการตลาดออนไลน์คืออะไร ทำการตลาดกับคนไม่รู้จักแต่สนใจเรา
อืม อืม
อืมอืม
ตรงนี้แหละ เขาเรียกว่าคนรู้จักมีเป็นร้อยคนไม่รู้จักมีเป็นล้าน
อ่า เป็นล้านใช่
เออ แล้วจะรวยกับคนรู้จักหรือไม่รู้จักครับ
อืม
ไม่รู้จักดีกว่าดิ
เออเออเออ
ไม่รู้จักดีกว่าเนาะ บางทีคนรู้จัก รู้จักแล้วไม่เท่าไหร่มันเกลียดเราอีกฮะเออ
โอ้โห จริงๆคนรู้จักเนี่ยนะอย่างที่บอกอะเวลาขายรถขายอะไรอย่าขายให้คนรู้จักขายให้คนที่ไม่รู้จักดีกว่าเพราะให้คนรู้จักเนี่ยหนึ่งเวลารถเป็นอะไรปุ๊บโอ้เราต้องไปตามซ่อมเอ้ยก็เกรงใจโอ้ยไอ้นู่น
<chuckles>
เออเออเออ
ปากอย่าพูดอย่างนี้ไอ้นี่อย่างนั้น
เออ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 
ไม่น่าไหมถูกต้องเลยพี่ทอม
ครับ แต่คนไม่รู้จักเนี่ยเขาสนใจไง
อ้าว
พอเขาสนใจก็คุยง่าย
ครับ
อ่า
คุยปุ๊บปิดการขายได้เลย
เออ
อ่า
นะครับ ก็เลยโอ้โหผมบอกเลยว่ามันก็เลยเป็นอาชีพในฝันเลยที่เราสามารถทำธุรกิจกับคนไม่รู้จัก ที่สำคัญนะ พอดีผมทำธุรกิจที่มันไม่ต้องสต็อกของอ่ะ ฉะนั้นขนาด
อุ้ย
เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะภาษามัน dropship เออ
ของ dropship นะนะฮะ ฉะนั้นขนาดของธุรกิจเนี่ยไม่ได้อยู่ขนาดของสต็อกละ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมทำธุรกิจกับคนรู้จักใช่
เวลาได้เงินเยอะต้องสต็อกเยอะ
อ๋อตอนซุปเปอร์มาร์เก็ตจะซื้อ
ใช่
ๆใช่
ของ
ใช่
คือมันต้องสต็อกหนักๆ
สต็อกเยอะไง
ใช่
แล้วของพี่อันนี้ทำไง dropship คือไง
dropship ก็คือว่าทำสินค้าที่มันไม่ต้องสต็อกของ มีบริษัทสต็อกให้นะครับ
อืม
แบบนี้เราก็เบาใจ พอไม่ต้องสต็อกของก็ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องแพ็คของก็ไม่ต้องส่งของ ไม่ต้องส่งของก็ไม่ต้องมีพนักงานเยอะแยะมากมายมันก็เลยทำให้เราเนี่ยทำงานบนโลกออนไลน์แบบมีความสุขครับ
อ่า ก็ขายอย่างเดียวเลยอย่างนี้
เออ
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหม
เออ
สิ่งที่พูดก็คือถ้าเป็นอย่างนั้นก็ขายอย่างเดียวอ่ะแล้วทีนี้พอมาเจอนี้แล้วไอ้อันเก่าๆทำไง
ก็ค่อยๆปิดครับ ค่อยๆปิดไปนะครับ
ไม่ได้เจ๊งไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ค่อยๆหยุดมันเองหรือว่าหรือว่ามีปัญหา
เอ่อ คือถ้าพูดแบบให้หล่อก็คือปิดครับ แต่ถ้าพูดแบบเอาความจริงก็คือเจ๊งนั่นแหละครับ
อ่า ก็เอาเอา
ขอโทษพี่ทอมมี่
<chuckles> นะ
เอาเอา
เออ
ขอโทษ
เอาจริงๆนะพี่ทอมพูด
เราอยาก
เออ
ตรงๆว่า
รู้อ่ะ
ถ้าสมมติว่ามันมีช่องทางที่ดีกว่า
ครับ
ทำงานกับคนที่ไม่รู้จักและมันโอเคกว่ามันรู้กว่าเราจะต้องมาแบกรับตรงนี้ทำไมเป็นหนูหนูก็ปิดนะ
ใช่ครับ
เครียดด้วยซีเรียสด้วยแต่อย่างเงี้ยทำงานแบบเนี้ยพี่ทอมบอกว่าสนุก
ใช่
อืม
เมื่อก่อนน่ะ นั่งเฝ้าร้านเป็นเฒ่าแก่ คือนั่งเฝ้าจนเฒ่าจนแก่ไม่ได้ไปไหนหัวหงอกก็นั่งเฝ้าอยู่อย่างนั้นแหละครับ
อ่า
เออ
ชอบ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 
ใช่ ดูทุก
คำว่าเฒ่าแก่คือเฝ้าจนเฒ่าจนแก่
ใช่
อืม
เฝ้าอยู่นั่นสิบเจ็ดปีอะที่นั่งเฝ้าอยู่
ครับ
นะครับ มันก็แบบมีความหวังเฮ้ยช่วงนี้ขายดีช่วงนี้ขายไม่ดี
เออ
หมุนไปหมุนมาเงินในกระเป๋าน้อยลงไปเรื่อยๆ
อืม
เออ
ผมเชื่อนะว่าปัจจุบันนี้ นักธุรกิจในประเทศไทยก็เป็นแบบผมนี่แหละ
อืมอืม
คือบางครั้งเราไม่ได้ยอมรับความจริงไงว่าเฮ้ยธุรกิจฉันเป็นขาลงนะ แต่ฉันก็พยายามมากขึ้น
สู้ไป
แต่พอสู้ไปเนี่ยเอาจริงๆนะขยันผิดที่สิบปีไม่รวยอะนะ
ครับ
เออ
ครับ แต่พอเราเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีการบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยได้ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็ได้
อืม
ครับ
ปัจจุบันนี้เชื่อไหมครับเศรษฐีเงินหมุนแบบที่ผมเป็นเนี่ยมีเยอะมากๆและหลายๆคนก็จริงๆผมคิดว่าเขาเนี่ยก็รู้ตัวนะแต่ก็พยายามอยู่แต่สิ่งที่เขาพยายามเนี่ยถ้าเขาไม่เพิ่มความรู้ใหม่ๆไม่เพิ่มสิ่งที่เขาเรียกว่าการตลาดรูปแบบใหม่เนี่ยผมก็เป็นห่วงนะว่าวันหนึ่งเนี่ยธุรกิจของพี่ๆเพื่อนๆนักธุรกิจด้วยกันเนี่ย
อืม ครับ อืม อืมอืม อืม
ก็จะค่อยๆล้มละลายไป
วัน
อืม
นะครับ
นี้พี่อยู่ในเส้นทางออนไลน์แบบนี้มานานยังพี่
สี่ปีครับ
สี่ปี
ใช่ครับ
ไอ้ไอ้รถที่ล้างข้างหน้าก็สี่ปีอ่ะ
จริงๆได้แค่จากสองปีหลังนี่เอง
โอ้โห
อย่าลืมนะสองปีแรกเนี่ยผมมีหนี้อยู่
อ๋อ เออเออ
ผมก็ต้องใช้หนี้ให้หมดครับ
โทษโทษเยอะไหมพี่
ก็เยอะนะครับ ก็หลัก
เอาเอาของผมอีกสักหน่อยไหม
แค่แค่สักห้าหมื่นแปดหมื่นนี่ไม่ไม่ถือว่าเยอะแล้วไหมนะ
<laughs>
<laughs>
แต่จริงๆนะ
อย่ามาอวดถ้ามีหนี้อยู่ห้าหมื่น
<laughs>
เออ
อย่ามาอวด
แต่เมื่อก่อนน่ะมีหนี้แบบนี้นะ เอาจริงๆนะ โอ้โหหลักแปดหลักเนี้ย ผมบอกเลยว่าชีวิตมืดไปหมดเลย
อืม อืมอืม
มองไม่เห็นเลย เพราะวิธีการเดิมอุปกรณ์เดิมอ่ะมันทำไม่ได้เลย
อืมอืมเออใช่เออใช่ใช่
การค้าขายกับคนรู้จักคือทุกวันเนี้ยพยายามไปขายให้กับคนรู้จักแล้วพยายามทำยอดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะเขารำคาญ
อ๋อถ้ากับว่าสองปีพี่เคลียร์หนี้อีกสองปีหลังคือเริ่มเก็บละ
ใช่ครับ ก็ทุกวันนี้ก็เอาง่ายๆว่าประสบความสำเร็จเกี่ยวกับชีวิตละ
อ๋อ ชอบแล้วไหม
นะครับ ใช่ชอบเลย แล้วก็อยากจะเขาเรียกว่าแบ่งปันดีกว่า
เออเออ
แบ่งปันไอ้ความรู้หรือวิธีคิดหรือสิ่งที่ผมผ่านมาแล้วเนี่ย
อืมอืม
ครับ
ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนักธุรกิจทุกคน
แล้วพี่เอาความรู้ด้านออนไลน์พวกนี้มาจากไหนอ่ะ
ผมนะครับได้เข้าไปร่วมกับอาจารย์ท่านหนึ่ง
อืม
ซึ่งอาจารย์ท่านนี้เขาเก่งในโลกออนไลน์มากๆครับ
อืม
อืม
เขาสามารถพลิกชีวิตได้ ผมก็เลยอยากที่จะเข้าไปเรียนรู้เพราะผมเชื่อว่าคนสำเร็จย่อมทิ้งร่องรอยความสำเร็จไว้เสมอ
ใช่
นะครับผมไม่อยากเรียนกับอาจารย์ที่เขาบอกว่าท่องตำรามาสอนนะเพราะสุดท้ายเวลาเอาไปทำมันต้องเป็นภาคปฏิบัติ
อืม อืมอืม คือมันก็ต้อง
มันปฏิบัติมันไม่ใช่ทฤษฎี
ใช่ครับ
เออมันต้องเป็นคนที่ทำมาแล้วอ่ะแล้วรู้ว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำเงี้ย
ได้
ใช่
นะ
ใช่สุดท้าย
วิ
เออ
ก็
วิวิธีคิดพี่ทอมถูกนะอยากสำเร็จนะคุณผู้ชมให้อยู่ใกล้ๆและอยู่กับคนสำเร็จบ่อยๆอีกไม่นานจะมีคนสำเร็จคนต่อไปคือเรา
นี่ถูกต้องเลยครับ
อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยขนาดของความสำเร็จนะมันขึ้นอยู่กับขนาดของความเปลี่ยนแปลง
อืมอืม
ถ้าวันนี้เราใช้ชีวิตเหมือนเดิม คิดแบบเดิมทำแบบเดิมใช้ความรู้เดิมๆอ่ะแล้วหวังผลลัพธ์ใหม่นะมันไม่มีทางหรอกถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ย
อ่า
อืม
เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีการและที่สำคัญครับปัจจุบันนี้โอ้โหอินเทอร์เน็ตมันไปไวเนาะ
อืมอืมอืม
ความรู้หรือความชำนาญนี้เดิมๆอ่ะมันเปลี่ยนไปละ
เออ
มันถูกบังคับให้เปลี่ยนอ่ะอย่างเดี๋ยวนี้ถ้าใครสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันไม่ได้อดกินข้าวนะ
ใช่
อืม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 
ถูกไหม ขนาดแม่ผมอายุหกเจ็ดสิบนะเขายังใช้ได้เลย
เพราะฉะนั้นวันนี้ในโลกออนไลน์ที่เราเดินทางมาเพื่อมาคุยในประเด็นนี้นะครับผู้ชมครับเพื่อมาคุยกันว่าวันหนึ่งถ้าเราอยากจะทำแบบนี้เราทำยังไงบ้างซึ่งก็คุยกับพี่ทอมมี่บอกว่าพี่วันนี้พี่มีอะไรมาฝากพวกเราบ้าง
ครับ อ่ะ
ก็จริงๆแล้วนะครับประสบการณ์การทำออนไลน์ของผมสี่ปีที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผมได้นะครับผมได้ถ่ายทอดมาเป็นคอร์สสั้นๆครับแค่สามวันเท่านั้น
อืม
อืม
ซึ่งสามวันนี้ครับเรียนในเรื่องของนะครับการปรับปรุงโปรไฟล์เกี่ยวกับ
อืม
Facebook
ครับ
อ่า
การสร้างร้านค้าเสมือนจริงทำยังไงให้มันเป๊ะทำยังไงให้มันปัง
อ่า ครับ
นะครับที่สำคัญครับสอนวิธีเลือกสินค้าด้วย
อ่า
อ๋อ
ใครไม่มีสินค้าเลือกยังไงทำยังไงนะครับแล้วยังสอนในเรื่องของวิธีการเจาะกลุ่มเป้าหมายคู่แข่งถ้าวันนี้คุณได้สินค้าละ
อ่า
ครับ
คุณจะค้าขายแข่งกับคู่แข่งในตลาดได้ยังไง
อืมอืม
นะครับและสอนนะครับเทคนิคการปิดการขายด้วย
โอ
อืม้
เมื่อมีคนทักเข้ามาแล้ว
อันนี้สำคัญนะอืม
เออดีดีดี
นะครับปิดการขายปิดยังไงให้มันเป๊ะให้มันปังนะครับรวมถึงเทคนิคการตอบแชทด้วย
อืม เออ
อ่านะครับแชทยังไงไม่ใช่ว่าตอบเนี่ยจะต้องโทรทุกเคสนะ
เออ
เราอาจจะต้องแชทนะครับอาจจะต้องใช้วิธีต่างๆกลยุทธ์ต่างๆที่ทำให้ปิดยอดขายได้
ก็มีวิธี
วันนี้เราติดต่อยังไงพี่ทอมมี่
นะครับ
ฮะ
ก็จริงๆแล้วนะครับสามารถติดต่อได้ง่ายๆเลยครับ at sign นะครับ ที โอ เอ็ม เก้าเก้า นะครับหรือโทร ศูนย์ หก สอง สาม สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับได้เลยย้ำอีกครั้งนะครับ at sign ที
ครับ
โอ เอ็ม เก้าเก้า หรือโทรครับ ศูนย์ หก สอง สาม สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม และที่สำคัญครับหนึ่งร้อยท่านแรกนะครับก็ขออนุญาตนะครับ
ครับ
ฮะ
ให้เรียนฟรีเลยละกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวคุณพูดออกทีวีนะ
นะฮะ ได้ให้เรียนฟรีเท่าไหร่นะจะมีแอดมินผู้น่ารักนะคอยดูแลด้วย
หนึ่งร้อยท่านแรกนะพี่
ใช่เพราะ
โอ้โห
เราสอนผ่านมือถือใช่ไหมบางท่านไม่ถนัดในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆ
อ๋ออ๋อ
ครับ
นะครับเราก็เลยมีแอดมินเนี่ย
อืม
คอยช่วยเหลือด้วยนะครับเพราะผมเชื่อว่าคนที่ไม่รู้นะครับไม่ผิดนะ
อืม
คือเข้ามาเรียนเพื่อจะปรับความรู้นั่นแหละแต่
ครับ
อืม
ถ้าได้ความรู้ชุดนี้ไปครับมันเป็นชุดที่มันสามารถสร้างชีวิตผมได้ละ
อืม
ผมก็เชื่อว่ามันจะสร้างชีวิตของทุกคนได้เช่นกัน
จริงพี่
นะครับ
ย้ำช่องทางอีกทีได้ไหมครับ
ครับ add ไลน์มาเลยนะครับ at sign ที โอ เอ็ม เก้าเก้า หรือโทรครับ ศูนย์ หก สอง สาม สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม ย้ำนะหนึ่งร้อยท่านแรกนะครับเรียนฟรีมีแอดมินคอยดูแลนะครับ
วันนี้นะฮะเราเดินทางมาหาคุณทอมมี่ถามว่ามาไกลไหมไกลพอสมควรเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่มาด้วยความตั้งใจว่าสมมติวันหนึ่งเราจำเป็นและเราอยากมีอีกช่องทางหนึ่งในการหารายได้ที่มันไม่ได้ยากเย็นมากนะและเป็นช่องทางที่เราสามารถใช้เวลาของเราว่างๆทำได้มันทำยังไงได้บ้างก็เลยคุยมาแล้วก็ขอก็สนุกสนุกกัน
คือ
อยู่ที่คุณผู้ชมตัดสินใจแล้ว
หนูชอบประโยคของพี่ทอมมี่อย่างหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่มึงพี่
อ๋อครับผมขอโทษ
คือคุณผู้ชมครับถ้าคนเรากล้าเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน
อืม
ชอบคำนี้คือคนเราถ้าคิดแบบเดิมๆทำแบบเดิมๆผลลัพธ์มันก็ได้แบบเดิม
เออใช่อันนี้เออ
ถูกไหม ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่เป็นเก้ามันไม่จำเป็นที่จะต้องห้าบวกสี่
ใช่
มันอาจจะเป็นหกบวกสามนะหรือว่าสิบเอ็ดบวกสอง
เออ ใช่ใช่
อันนั้นบวกผิด
บ่ายวันนี้หวังว่าคุณจะมีความสุขกันนะครับกับเรื่องราวของเราแบบนี้ในช่วงเยี่ยมมองวันนี้ขอบคุณพี่ทอมมี่
ครับ
ขอบคุณ
มากครับ
พี่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
มาก
ครับ
แล้วแล้วตอนตอนต้นๆน้องขอโทษเด้อ
ครับ
น้องน้องอำเด้อ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อำเด้อ
ไม่ถือครับไม่ถือ
อย่าถือเลยหนักพี่
<laughs> หนัก นะ
ตัวเอ้ยเอาล่ะคุณผู้ชมครับหวังว่าจะมีความสุขกับยี่เยี่ยมมองและนี่คือ Today Show ประจำอาทิตย์นี้ครับ
ครับ บาย
สวัสดีครับ